เรื่องของมึงครับไอสัตว์ นะฮะดูไปเลยนะฮะ คลิปนี้
ยิงเออไม่ลงควยตุย
<laughs> โอ้ยใจเย็นๆใจเย็น
โอ้
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยปัญญาอ่อนจังเลย
อ้าวไอ้ควายเอ้ยกูไม่ตกใจเองโง่
แบบแบบแบบนี้คลิปคลิปคลิปกูคลิปกูไม่น่าติดเหลืองนะอันนี้คลิปกูน่าจะบิน
ทำไมมือทำไมมือทำท่ารำอย่างนั้นน่ะ
โอ้ยว่ะมึงกระดูกมึงหักปะเนี่ยฉันฉันขอโทษฉันไม่ตั้งใจฉันฉันเพิ่งฉันขอโทษ
อันนี้พร้อมกับครูสีหน้าแน่เลยเนี่ย
เออ เขาหายไปเสียเสียชีวิตสามสัปดาห์แล้ว
<laughs> ตายแล้ว
เกี่ยวอะไรกับครูวะไอ้เหี้ย
งามแสงเดือน
นะฮะ
ครูสินีนาฏรำสวย
มาเยือนดวงตา
อืมมันเป็นอุบัติเหตุรูปร่างค่าเขาทำท่าท่าเหี้ยอะไรมึงหรือเปล่าไอ้เหี้ยมึงดูมือมึงก่อนไอ้สัส ฉันคือฉันไม่รู้จะพูดอะไรฉันควรจะไปเยอะ จะไปเยอะเหี้ยอะไรวะ
ฮะควรจะไปเยอะคืออะไร
เออ
ระวังอะไรอ่ะ
กูอ่านกูระวังหน้ามันอาจจะเป็นใครก็ได้แม้จะเป็นคนที่คุณไว้วางใจ
มึงอะรั่วแล้ว
มึงหรือเปล่า